สวัสดีครับจากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้านำ MAZDA BT50 นะครับปี 2022 ตัวโฉมใหม่ล่าสุดมาติดเป็นหลังคาของ Carryboy 540 นะครับตัวนี้จะเป็นแบบทึบนั่นเอง แบบทึบคืออะไรนะครับ จะสังเกตได้ว่าไม่มีกระจกนะครับพอติดออกมาแล้วนะครับพอเป็นทรงสูงจะสังเกตได้ว่าตัวของหลังคาของ Carryboy นะครับจะสูงกว่าหลังคาของคู่ตัวรถทำให้เก็บของที่มีขนาด ใหญ่และสูงได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเหมาะมากๆกับรูปแบบบริษัทนะครับหรือบริษัทรถนะครับนำไปใช้กันเยอะมากๆรวมไปถึงเซลล์นะครับหรือแม้กระทั่งแบบบริษัทที่เขามีการขนส่งเยอะๆก็จะใช้ในรูปแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนการติดตั้งนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างตัวนี้ก็ติดตั้งโดยการที่เรายกขึ้นมานะครับเป็นตัวของฝานะครับ ปิดอยู่ข้างหน้าหรือมีกระจกข้างหน้านั่นเองตัวนี้นะครับจะไม่ใช้หีบเพลงนะครับจะสังเกตได้ว่าเป็นไฟเบอร์แยกชิ้นกันเนาะ แบบนี้เลย เห็นทะลุไปถึงฝั่งนู้นเลยนะครับก็คือเป็นหลังคาเป็นหลังเลยจะไม่ใช้ตัวของหีบเพลงนะครับทำให้การดูแลรักษาง่ายขึ้นน้ำไม่มีโอกาสรั่วเลยครับหรือกันน้ำได้ 100% นั่นเองตัวนี้นะครับชื่อเล่นของเขาคือ City Boy เนาะ เหมาะกับงานพวก โรงงานนะครับขนของมากๆจะสังเกตได้ว่าข้างในเนี่ยมันบุไว้ เรียบร้อยมากๆครับส่วนกระจกตรงนี้นะครับสามารถนะครับ ทำให้มันไปต่อกับชิ้นหน้าได้เพราะมันไปต่อกับชิ้นหน้านะครับ คนข้างหน้ารถนะครับสามารถเปิดกระจกและหยิบของข้างหลังได้หรือดูของข้างหลังได้นะครับหรือของที่ต้องการความเย็นบางทีเราไม่ได้อยากจะติดแอร์เพิ่มนะครับเราเปิดกระจกตรงนี้เอานะครับทำให้แอร์ข้างหน้ารถไหลมาอยู่ข้างหลังรถก็จะทำให้ของนะครับไม่ร้อนจนเกินไปหรือของที่อาจจะต้องการดูแลรักษาอุณหภูมินะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นอาหารนะครับหรือแม้แต่ผลไม้เนาะ หรือปุ๋ยหรือยาต่างๆนะครับก็แนะนำว่าเราเปิดกระจกได้เลยเอาแอร์ข้างหน้ารถมาช่วยได้นะครับมันก็จะเย็นในระดับหนึ่งแต่ถ้าจะเอา 100% จริงๆนะครับ ติดระบบแอร์ใหม่เพิ่มก็จะดีกว่าแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับมีกุญแจให้3ดอกนะครับในการล็อกเนาะ เพิ่มความปลอดภัยนะครับแล้วก็เหมาะมากๆตัวนี้แทบจะไม่ต้องติดฟิล์มเลยเพราะว่าติดแค่บานท้ายบานเดียวแล้วที่เหลือก็เป็นไฟเบอร์บังทั้งหมดนะครับ ทำให้อุณหภูมิในตัวของตัวหลังคานี้นะครับค่อนข้างต่ำเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นจุดแข็งของ ตัวนี้ก็คือว่า หลังคาแครี่บอยนะครับเขามีอะไรถึง10 ปีย้อนหลัง1นะครับ2นะครับแล้วก็จะมีตัวของ การคำนวณแอโรไดนามิกนะครับหรือการต้านแรงลมให้น้อยลงนะครับทำให้ตัวของ เวลาเราติดลงไปแล้วเนี่ยมันจะกินน้ำมันน้อยลง จะสังเกตได้ว่าเนี่ยครับเขาจะทำโค้งๆมนๆอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อทำให้มันไม่ต้านลม พอไม่ต้านลมก็แค่จะกินน้ำมันน้อยลงนะครับ รวมไปถึงนะครับเขามีงานวิจัยว่าหลังคาของ Carryboy เนี่ยกินน้ำมันน้อยกว่าปกตินะครับ คือน้อยกว่าไม่ได้ติดอะไรเลยเนี่ย 15% นะครับ อันนี้ก็ลองไปอ่าน research กันได้นะครับ เขาเขียนไว้แบบนี้จริงๆ เราก็เลยเอามาบอกกันนะครับ ยังไงขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก